เรียนคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการครั้งที่ 1 ปี 2564 กระผมเอกชัย แสนตรี ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนกศน.เขตพญาไทขออนุญาตนำเสนอผลการปฏิบัติงานด้านที่ 1 ผลสัมฤทธิ์ของงาน ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลสารสนเทศ มีการจัดทำข้อมูลพื้นฐานกศน.ตำบลในระบบ DMIS และเว็บไซต์กศน.เขตพญาไทรวมถึงจัดเก็บในรูปแบบของเอกสาร ข้อมูลชุมชนในพื้นที่เขตพญาไทได้มีการรวบรวมในระบบ DMIS และในข้อมูลของเว็บไซต์กศน.เขตพญาไทโดยพื้นที่เขตพญาไทมีการแบ่งกลุ่มโซน 4 กลุ่มโซนได้แก่ กลุ่มโซนวิภาวดี กลุ่มโซนพหลโยธิน กลุ่มโซนปฏิพัฒน์ กลุ่มโซนอินธรรมระ ตัวชี้วัดที่ 1 ข้อ 2 ข้อมูลผู้ไม่รู้หนังสือ ในความรับผิดชอบปี 2564 มีนักศึกษาผู้ไม่รู้หนังสือจำนวน1คน คือนายวรุษธีรกิจนุกูล อายุ 21 ปี สัญชาติไทย มีอาชีพขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง ซึ่งผู้เรียนอยู่ในขั้นตอนของการเรียนรู้พื้นฐานการแจกลูกสะกดคำ ตัวชี้วัดที่ 1 ข้อ 3 ข้อมูลแหล่งเรียนรู้ ได้มีการบันทึกข้อมูลแหล่งเรียนรู้ในระบบ DMIS และรายงานผลไปที่สำนักงานกศน.กทม.รวมถึงข้อมูลภาคีเครือข่ายที่ได้บันทึกรวบรวมในระบบของเอกสารและในระบบ IT โดยมีการรวบรวมข้อมูลและรายงานผลไปที่สำนักงานกศน.กทม.เป็นประจำทุกปี ข้อมูลแหล่งเรียนรู้ที่เป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำแขวง ณ ปัจจุบัน มี2พื้นที่ได้แก่สวนพญาไทภิรมย์และศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงม.1,001 รอ.ซึ่งทั้งสองที่ได้จัดตั้งเมื่อปี 2557 และได้ใช้จัดกิจกรรมเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมาอย่างต่อเนื่อง เช่นสวนพญาไทภิรมย์นอกจากจะเป็นสถานที่ที่เป็นสวนสาธารณะให้ประชาชนได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแล้ว ที่นี่ยังมีการเรียนรู้ในเรื่องของ การเกษตร เรื่องของการคัดแยกขยะ และเรื่องของการเลี้ยงไส้เดือน โดยมีวิทยากรจากสำนักงานเขตพญาไทเป็นผู้ให้ความรู้ ศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ม.1,001 รอ.ในส่วนของตรงนี้จะเน้นจัดสรรพื้นที่เกษตรในพื้นที่จำกัด เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพบริบทชุมชนเมือง เช่น มีการสาธิตการเลี้ยงกบ การเลี้ยงปลาดุก และการเลี้ยงไส้เดือน ตัวชี้วัดที่ 1 ข้อ 4 ข้อมูลความต้องการเรียนรู้ของคนในชุมชน มีการทำบันทึกขออนุญาตลงพื้นที่สำรวจความต้องการการเรียนรู้ในกิจกรรมกศน.ของชุมชน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการปฏิทินการปฏิบัติงาน มีแผนลงพื้นที่เพื่อสำรวจข้อมูลความต้องการการเรียนรู้ของคนในชุมชน โดยมีการจัดทำบันทึกขออนุมัติลงพื้นที่เพื่อสำรวจความต้องการด้านต่างๆ มีการร่วมจัดเวทีชาวบ้านเพื่อนำข้อมูลมาจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยร่วมกับสำนักงานเขตพญาไทในการจัดเวทีชาวบ้านอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2 ได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพความต้องการและความจำเป็นของชุมชน โดยมีการลงพื้นที่ในชุมชนและลงอย่างต่อเนื่อง ในส่วนที่ได้รับผิดชอบ ตัวชี้วัดที่ 2 มีการจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปีร่วมกับครูกศน.ตำบล โดยนำแผนปฏิบัติการมานำไปปฏิบัติตามแผนที่กำหนดเช่น ได้ลงนิเทศกิจกรรมการเรียนรู้เท่าทันป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และฝุ่น PM 2.5 โดยมีกลุ่มเป้าหมายที่สนใจเข้ารับการอบรมจำนวน 17 คน มีผลการดำเนินงาน 18 คน โครงการการเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย ค่าเป้าหมาย 12 คน ผลการดำเนินงานทำได้ 14 คน ซึ่งได้นำ มารวบรวมและจะนำเสนอต่อผู้บริหารต่อไป ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนกิจกรรมโครงการในการส่งเสริมสนับสนุนประสานงานและติดตามผลการดำเนินงาน มีการประสานงานประชุมหารือแนวทางการจัดกิจกรรมร่วมกับคณะครู ผู้บริหารและภาคีเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 3 ในส่วนของจำนวนกิจกรรมโครงการที่สนับสนุนประสานงานและติดตามผลการดำเนินงาน โดยมีแผนการนิเทศกิจกรรมโครงการเพื่อประสานและติดตาม เช่น ร่วมสังเกตการณ์การจัดโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารงานอาชีพงานบริการ ระหว่างวันที่ 9 ถึง 12 มีนาคม 2564 ณ ชุมชนแฟลตตำรวจลือชา ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมาย 12 คน ผลการดำเนินงานทำได้ 12 คน ตัวชี้วัดที่ 4 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืออื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เช่น ปฏิบัติหน้าที่กรรมการกลางการสอบปลายภาคภาคเรียนที่ 1 ปี 2563 ณ สนามสอบวิทยาลัยอาชีวศึกษาดุสิตพณิชยการ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน วันที่ 29 ตุลาคม 2563 ณ ชุมชนอุทัยรัตน์ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน ณ ชุมชนแฟลตตำรวจลือชา โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำและสังเคราะห์รายงานการประเมินตนเอง SAR ของสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานกศน.กทม.ประจำปี 2563 ระหว่างวันที่ 23-25 พฤศจิกายน 2563 และการได้รับมอบหมายให้จัดหาของขวัญเพื่อร่วมบริจาคณสำนักงานกศน.กทม.ในส่วนของจำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน เช่น นโยบายส่งเสริมการอ่าน ไม่ว่าจะเป็นส่งเสริมการอ่านในชุมชน หรือการส่งเสริมการอ่านออนไลน์ การเข้าร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์กศน.ของชุมชนที่ผ่านการฝึกอบรมอาชีพณกระทรวงศึกษาธิการ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ด้านที่ 2 พฤติกรรมการปฏิบัติงาน 5 สมรรถนะหลัก สมรรถนะที่ 1 การมุ่งผลสัมฤทธิ์ การจัดทำแผนปฏิบัติงานและการรายงานผลการดำเนินงาน ซึ่งจะมีการจัดทำแผนการปฏิบัติงานและรายงานผลการปฏิบัติงานเป็นประจำทุกเดือน สมรรถนะที่ 2 การบริการที่ดี การให้บริการที่เป็นมิตรสุภาพและการให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ผู้รับบริการ สมรรถนะที่ 3 การสั่งสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ ศึกษาหาความรู้สนใจเทคโนโลยีติดตามเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อรับรู้ถึงแนวทางที่ทันสมัย เช่นการพัฒนาตนเองด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมการทดสอบความรู้ผ่านระบบออนไลน์ สมรรถนะที่ 4 การยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรม ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตไม่เลือกปฏิบัติ ปฏิบัติหน้าที่เวรยามรักษาความปลอดภัยของสำนักงานและปฏิบัติหน้าที่เวรรักษาความสะอาดตามคำสั่ง สมรรถนะที่ 5 การทำงานเป็นทีม การสร้างสัมพันธภาพอันดีกับผู้ร่วมงานด้วยความเต็มใจ ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ